สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โชคลาภวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงรายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย และที่สำคัญร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนรายการได้แล้วตามเลขที่บัญชีข้างล่างนี้นะครับ จะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟเชิญได้เลย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ล่วงหน้านะครับ แต่แค่กดแชร์กดไลค์ให้ก็เป็นพระคุณแล้วครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ ราศีธาตุน้ำ ดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัส เห็นไหม ดาวพฤหัสอยู่ภพลาภะ เออ โชคลาภเนี่ยดี และดาวเจ้าเรือนลาภะก็ดาวพระเสาร์เป็นเกษตร และที่สำคัญครับ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเสาร์ อ่า ชาวลัคนาราศีมีนก็มีโชคกับเขานะ ทำเป็นเล่นไปนะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะ อ่ะ วันเสาร์ถูกไหมครับ สิบหก ตุลาเสาร์เป็นเกษตร อยู่ในภพลาภะ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะซะด้วย อ่า โชคลาภก็พอมี ดาวสีประจำวันก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ อยู่ในราศีพิจิกธาตุน้ำนี่เห็นไหม ตรีโกณลัคนา นี่ตรีโกณกับดาวพระเกต น่ะเนี่ยได้ลุ้นนะ ได้ลุ้นนะ ดาวพระศุกร์นะ ส่วนดาวพระเกตเนี่ยท่านจะ อ่าเอามาแจมด้วยก็ได้นะ อ่า ถือว่าโอเคเนี่ยลัคนาอื่นไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ แต่ลัคนามีนโดนนะ มีดาวพระเกตเข้ามา เรียกว่ากลุ่มกันด้วย และทีนี้เห็นไหมพฤหัส เสาร์เนี่ยเขามาด้วยกัน เขามาด้วยกันตลอดอยู่แล้วอะ หลายครั้งหลายงวดแล้ว เพียงแต่เขาไม่ได้มาด้วยกันแบบชิดกัน เขาอยู่หน้าอยู่หลัง อยู่บนอยู่ล่าง แยกกันมานะ แต่เขาก็โผล่มาด้วยกันตลอดนะ ก็เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเห็นไหม เพียงแต่ว่าบางบางทีมาบนมาล่างมาซ้ายมาขวาอยู่หน้าด้านด้านหน้าด้านหลังอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ประมาทไม่ได้ มียังมียังเขาเรียกว่าอยู่ในอาณาเขตที่จะดี และมาอีกรอบอ่าสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะ อีกจุดหนึ่งแหม มีนนี่รู้สึกอะคือดวงดีเนี่ย จะบอกให้ว่าเวลาหาดาวที่มันดีกับดวงชะตาเนี่ย ถ้าดวงดีหายาก เพราะอะไรมันก็สวยหมดอ่ะ เนี่ยชุดนี้ทั้งชุดเนี่ย อาทิตย์ พุธ อังคารเนี่ย เล็งลัคนาเห็นไหม <laughs> เนี่ยถ้ามาหมดเนี่ยก็ไม่รู้จะเลือกตัวไหนแล้วเต็มไปหมดแล้วเนี่ยถือว่าโอเคนะอ่ะที่สวยที่สุดในตรงนี้ก็คือ พระพุธ เพราะอะไรพระพุธเขาเป็นเกษตร อ๋อพระพุธก็เป็นเกษตรแล้วเป็นอุดด้วยเล็งลัคนาก็ดูดีเลยทีเดียว นะ ก็ถือว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเรียกว่ามีโชคมีลาภมากกว่าคนอื่นเขานะอ่าดาวพุธแถมให้ไปอีกหนึ่งดวง นะ และจริงๆน่ะที่เด่นที่สุดในในรอบนี้น่าจะเป็นราหูเพราะอะไรรู้ไหม ลัคนาเขาออกที่กุม คราวที่แล้วพระราหูก็มาเพราะว่าลัคนาเขาออกที่กุมหนึ่งตุลา เออหนึ่งตุลาหกโมงเอ่อสี่โมงเย็นเนี่ยสิบหกนาฬิกาเนี่ย กุมสิบหกตุลาสี่โมงเย็นก็ยังอยู่ที่กุมอยู่ฉะนั้นพระราหูมีโอกาสมาอีกรอบ เนี่ย ทีนี้ผมจะบอกว่ามันเยอะเกินอย่างเงี้ยแหม เนี่ยก็ประมาณนี้ดีกว่านะส่วนดาวพระเกตเนี่ยถ้าท่านชอบก็เอาเข้ามารวมได้นะทำเป็นเล่นไป นะครับแต่นี่คือหลักๆพฤหัสเสาร์มาด้วยกัน แต่ว่าอาจจะมาแยกกันแต่ราหูเด่นศุกร์เด่น ดาวศุกร์กับดาวราหูเด่นนะลองดูนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเพราะว่า ตัวเองอยู่ในเรือนโชคลาภอยู่แล้วและดาวโชคลาภเป็นเกษตรฉะนั้น ไม่น่าจะห่วงเท่าไหร่นะมีนนะมีโชคมีลาภกับเขาด้วยนะเออคราวที่แล้วนี่รู้สึก อ่า เอฟ ซี แฟนคลับที่เป็นลัคนาราศีมีนก็ เรียกว่าโอนค่าน้ำค่ากาแฟมานี่ก็มาบอกแหละว่าได้เออก็ได้ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วใช่ไหม ได้มาตั้งแต่เนี่ยดาวพฤหัสย้ายวันที่ยี่สิบแปดกันยาแล้วพอเข้าภพลาภะวันที่หนึ่งตุลาก็ สองสามท่านน่ะลัคนามีนที่แบบบอกว่า ถูก <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเนี่ยโชคลาภยังมีอยู่จนถึงจนถึงเรียกว่า ถึงสิ้นเดือนอ่ะเรามาดูซิสิบหกถึงสามสิบเอ็ดเป็นยังไงก็ดาวอาทิตย์ครับ จะย้ายวันที่สิบแปดเข้าภพมรณะ อลิไปมรณะอันนี้ดีนะ อ่าอุปสรรคปัญหามันมรณะไปมันหมดไปและอาทิตย์เข้าแกนทวารด้วยก็ถือว่า โอเคเลยทีเดียว ยี่สิบเอ็ดตุลาครับดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารนี่ดาวการเงินตกมรณะเอาละสิเงินตกมรณะจะทำยังไง ไม่น่าตกใจเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวธาตุลม เข้าสู่เรือนธาตุลมเออไม่เสียหายนะเขาเรียกว่าดาวถูกธาตุ แล้ว ดาวถูกธาตุนี่เป็นยังไงมันดีครับมันดีเรียกว่า ดีเหมือนเกษตรอะ แต่หลายท่าน โหราศาสตร์ยุคใหม่อาจจะไม่ใช้ระบบธาตุกันจริงๆธาตุตำแหน่งดาวถูกธาตุเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยหน้า เข้าใจอย่างนี้นะว่า ดาวที่เป็นเกษตรคืออยู่บ้านตัวเองถูกไหม ก็เหมือนกับเจ้าของบ้าน แต่ที่การที่ดาวไปอยู่ถูกธาตุเนี่ยก็เหมือนไปพักผ่อนที่รีสอร์ทอ่ะ คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของรีสอร์ทเราเราไปเที่ยวพักผ่อนเฉยๆคือมันสุขสบาย การที่ดาวที่ ดาวดาวเนี่ยเป็นธาตุน้ำอย่างเงี้ยนะไปอยู่ธาตุน้ำเนี่ยอย่างดาวศุกร์เนี่ยเห็นไหม เป็นดาวธาตุน้ำอยู่ในธาตุน้ำเนี่ยก็เหมือนไปพักผ่อนอ่ะเราชอบทะเลเราก็ไม่ได้พักผ่อนชายทะเลไปเที่ยวน้ำมันก็มีความสุข ดาวอังคารเช่นเดียวกันธาตุลมใช่ไหมไปอยู่ในราศีธาตุลมราศีแม่ธาตุด้วยเนี่ย ไม่ได้เสียหายมีความสุข นะครับดาวพฤหัสเห็นไหมดาวพฤหัสนี่ธาตุดิน มาอยู่ในมังกรราศีแม่ธาตุดินอันนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เนี่ยดาวประจำตัวท่านเนี่ย เนี่ยลาภะด้วยนะเนี่ยดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้เป็นอะไรเป็นนิด นิดแปลว่าต่ำต้อยต่ำต้อยตรงไหนก็ต่ำต้อยเพราะว่ามันเราไปพักรีสอร์ทอย่างเงี้ยเราไม่ได้เป็นเจ้าของไงแต่เราไปแล้วเรานั่งพักผ่อนสุขสบายนี่ธาตุดินเนี่ยไปไหนไปภูเขาไหมไปบนดอยนะไปอยู่บนดอย ก็คือไปอยู่ในที่ที่ชอบอ่ะ เราเป็นคนชอบภูเขาเงี้ยนะได้ไปอยู่บนดอยไปภูเขาไปพักผ่อนมันก็มีความสุขฉะนั้นมันไม่ได้เสียหาย เนี่ยเขาเรียกว่าดาวถูกธาตุอันนี้ผมอธิบายให้เห็นภาพอะเนาะว่าเออดาวถูกธาตุเนี่ยมันดียังไง เออ มันไม่ได้เป็นเจ้าของบ้าน มันไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตเนี่ย เวลาเราไปเที่ยวเราไปพักผ่อนเนี่ยถามว่าเราลากเอาหน้าที่การงานเราลากเอาตำแหน่ง ว่าเราเป็นผอ.เราเป็นหัวหน้าเราเป็นผู้จัดการไปด้วยไหมไม่ได้ปะเอาไปด้วยไงมันก็เลยเป็นนิดเป็นปะเป็นอะไรอย่างนี้ไงเวลาไปอยู่ถูกธาตุอ่ะเพราะอะไรมันสบายตัว เออเราไปเที่ยวเราก็ไปพักผ่อนหย่อนใจทำในสิ่งที่เราชอบเราไม่ต้องลากยศศักดิ์ตำแหน่งของเราไปค้ำคอถูกไหมสบายจะตายเนี่ยลัคนาราศีมีนช่วงนี้สบายเห็นไหมดาวอยู่ภพลาภะและถูกธาตุด้วยแล้วดาวเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตร เนี่ยแล้วดาวอังคารเนี่ยเข้าภพมรณะก็จริงแต่อยู่เรือนใครอยู่บ้านใครบ้านศุกร์ศุกร์ไปอยู่บ้านใครบ้านอังคารเนี่ยแลกเรือนเกษตรกันเนี่ยแล้วมันถูกธาตุหมดเลยเนี่ยพฤหัสศุกร์อังคารเนี่ย อาทิตย์เองเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ ถึงจะไม่ถูกธาตุแต่ก็ส่งเสริมธาตุเพราะอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟมาอยู่ในธาตุลมอ่าก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ปัญหามันก็จะจบไปสบายครับใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนไม่ต้องตกใจบอกโหดาวเข้ามรณะเยอะแบบนี้ฉันตายแน่ๆไม่ใช่ กลับดีด้วยซ้ำเดี๋ยวไม่เชื่อลองดู ตอนนี้ลัคนาราศีมีนกำลังสบายกำลังหืม Relax relax นะดีครับไม่ต้องกลัวดวงดีแล้วเนี่ยลาภะด้วยพบลาภะเป็นเกษตรแบบนี้ ยาวๆไป ยาวๆไปนะถือว่าเป็นจังหวะดวงชะตาดีนะครับเนี่ยการเดินทางการเปลี่ยนแปลงเออดีเลยทีเดียวนะ สำหรับข้าราชการข้าราชการเนี่ยบางทีอาจจะย้ายไปตำแหน่งอาจจะไม่ใหญ่โตแต่เขาเรียกว่าย้ายไป อยู่ในที่ที่ทำงานแล้วสบายใจเป็นลักษณะนี้นะครับโอเคครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนสรุปโชคลาภ เนี่ยประมาณนี้นะสิบหกตุลา ลองจับคู่ผสมประสานกันดูนะส่วนเรื่องดวงชะตาเนี่ยดีเยี่ยมครับไม่ต้องกลัวนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครึ่งเดือนหลังตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับร่วมเป็นผู้มีพระคุณได้นะถ้ามีโชคมีลาภก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟก็เป็นพระคุณอย่างสูงแล้วนะครับอ่ะแต่ถ้ายังไงก็แค่มารับฟังเนาะแค่มารับฟังมาผมฟังเล่าเรื่องโหราศาสตร์เรื่องดวงดาวก็เป็นพระคุณแล้วครับนะกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยก็จะดียิ่งขึ้นครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ